สมเด็จพระพุทธมจารย์โตพรหมรังสี สวัสดีครับวันนี้มาวัดบางกะดีนะครับแวะมาไหว้พระนะครับ พา ผู้สาวมาไหว้พระ พาน้องเซเว่นนะครับเซเว่นมาวินนะครับมา ทำหมันแล้วเป็นสาวแล้วนะครับ มีต้นโพเงินด้วยนะครับต้นโพเงินโพทองนะครับมาไหว้ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีภายใน วิหารนะครับสวยๆนะครับ สาธุสาธุสาธุครับ เจดีย์สังวานนาคน้อยนะครับ
นี่ก็ทำสวยมาก
ใช่แกะสลักได้สวยมาก แต่เขาปั้นราวบันไดก็ฝีมือมากเลยนะ วัดนี่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาไหมเนี่ย
โน้นนั่นน่ะ
อืม ไปไม่ได้มันมีไอ้นั่นนะกั้นไว้ กำแพง มีกำแพงตรงโรงทาน เหมือนเขามีงาน
แต่เรวดีนี่หอมมาก
ใช่ ไอ้นู่นไปได้ป่ะน่ะไปไปนู่นได้ไหม นู่นเอา
ระฆัง
โอ้อุโบสถกับพระสวยมากเลยนะอุโบสถแต่ เข้าไม่ได้ วัดบางกะดี เก็บบรรยากาศมาฝากมวยแล้ว อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่เด่น ต้นโพเงินโพทองด้วยเด้อ เฮงเฮงปังปังเด้อ ดูลุงพรครับลุงพร จุดธูปนะครับไหว้พระ เผื่อคมเฮงจะมาเยือน วันนี้พาถือว่า เอาแมวมาทำบุญฮะ มีลอตเตอรี่มาก็จะซื้อสักใบอยู่
อืม
<laughs> อืม อ่า อืม ตลาดเยอะ ตลาดได้เยอะมาก
โอ้
โอ้โห
เบอร์
มันเยอะเลือกยาก
นี่ก็อันนี้ก็เบอร์ห้า เบอร์สอง เบอร์หนึ่ง
อืม
เบอร์หก เบอร์สอง
ไม่มีไอติมมาขายเนาะข้างในเนาะ อยากกินไอติมอ่ะ